มาค่ะเรามา ทำเราจะตัดต้นมะกรูดเราเราจะมาควบแน่นต้นมะกรูดกัน <laughs> เขาเรียกควบแน่นนะคะ นี่นี่ค่ะกิ่งเราเอามาสองกิ่งเพราะว่าเรามีสอง สองขวดนะคะเราตัดกิ่งที่มันไม่อ่อนมากไม่แก่มากเราจะทำการควบแน่นกัน
Goliath S.
อะไร
S.
กิจกรรมเยอะมากอันนี้ก็เตรียมไว้แล้วนี่เราจะมาทำหม้อแกงค่ะขนมหม้อแกงกันเนี่ยก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
Goliath. Goliath S mag.
เนี่ย
<laughs> Lustig.
นี่ค่ะเราก็มาตัดออกนะ
Mir wohl nicht fest.
โอ้ยมันทำไมมืดจังเลยเดี๋ยว มืดเดี๋ยวสว่าง
Mir wohl nicht spielen.
ตัดออกนะคะเหลือประมาณใบสองใบค่ะ ที่เหลือเราก็เอาหนามออกด้วยนะ เราจะทำการควบแน่นกัน ทำไว้แล้วนะ ทำไว้แล้วอันหนึ่งแล้วก็ทำแบบพวกผักพวกอะไรด้วย ลองทำดูก็เลยแบบมันมีขวดก็เลยทำอีกดีกว่า ให้เหลือประมาณสองใบเนาะ เพื่อจะให้มัน ไม่ต้องแบบคายน้ำเยอะค่ะเราต้องตัดออก เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะ นี่ประมาณแค่นี้เนาะ ดูสิ แล้วก็เราออก อีกตอนบ่ายอีกตอนบ่ายแก่ๆอีกก็จะไป ทำขนมค่ะ ให้ป๊าป๊าไปกับลูกสาวกับเพื่อนบ้านไปอ่ะ มันเป็นแบบ เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ กิจกรรมเขาเอามาให้ดู นี่ค่ะเนี่ยเป็นบ้านขนมปัง ช่วงคริสต์มาสเขาทำกัน เขามีนัดกันกับเพื่อนบ้าน กิจกรรมเยอะมากเลยกับเพื่อนบ้าน <laughs> มาอยู่เนี่ยมาอยู่ที่นี่กิจกรรมเยอะมากกับเพื่อนบ้าน เพราะว่าเด็กๆเยอะไงคะสำหรับเด็กๆให้เขาไปแล้วเราก็จะมาทำอันนี้เราทำขนมหม้อแกงเพราะเราเตรียมมาเดียวโอเค แล้ววันนี้ก็เปิด เอ่อเปิดอ่าเอ่อเปิดของขวัญนะคะเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรนะ Erster Erster Advent Kalender วันแรกค่ะเดี๋ยวให้น้องมาเปิดกันนะคะเป็นมันเป็นปฏิทินแบบ ขนมเปิดขนมค่ะ อ่าเขาดาวสำหรับวันคริสต์มาสค่ะอันนี้ก็ไปทำเขาจะไปทำกันโอเคเดี๋ยวเรามาทำอันนี้ต่ออุดอันเขียวๆออก เพื่อจะให้รากมัน ออกเร็ว มันจะเกิดให้ไหม มะกรูดอยู่เมืองนอกคือแบบ ใครมีต้นมะกรูดสวยๆอยู่เมืองนอกคือแบบว่าโอ้ยเลิศมากอิจฉา <laughs> ทุกคนจะอิจฉา อันนี้ปลูกเองนะคะนี่เพาะเมล็ดเอง สามปีได้เนาะ เนี่ยต้น ต้นเนี่ยสามปีได้เนี่ย เราก็เลยอยากจะขยาย อีกต้นหนึ่งเอาไปให้ เอาไปให้พี่สาวต้นเล็กๆค่ะ ต้นไม่ใหญ่ นี่ จะได้ประมาณแค่นี้ มานี้นะคะ น้ำน้ำเร่งรากนะคะนี่ทำเอง ทำเองค่ะ นี่เราก็จะมาแช่เขาบอกว่าเอาแช่ อย่าเพิ่งแช่เนาะเดี๋ยวมันจะแบบมันเข้มข้นมากอะ เดี๋ยวมันจะเค็ม นี่ค่ะน้ำควบแน่นเรามันเราผสมเองเราใส่อะ อะไรนะกะปิน้ำตาล ผงชูรสแล้วก็ อะไรนะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะนี่หรือว่าเราเราเอาอีกดีกว่าเนาะเรา เราทำเป็นสองต้นเลยเนาะ หลายๆกิ่งเลยดีกว่าเพราะว่าอันนี้มันกิ่งเยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปตัดอีก <laughs> ตัดกิ่งเราไปตัดอีกก่อน หาใบหาเป็นกิ่งที่แบบ ไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนมากค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกเขาบอกถ้ายิ่งหน้าร้อนนะคะนี่เห็นมันแตกมาใหม่ เดี๋ยวนะ หากิ่งสวยๆก่อน <laughs> เอาอีกก่อนเพราะว่ามัน อันนี้เยอะไง นี่ไง เพราะว่า เอาสี่กิ่งเนาะ ให้มันแตกออก ตรงไหนอันนี้มันก็พอดีนะเอาตัดเอาตรงนี้แหละ ให้มันแตกออกมาใหม่เลย ไม่ต้องกลัว นี่ได้แล้ว สี่กิ่ง ว่าจะเอาสองกิ่งก็โอ๊ยเสียดายเสียดายขวดเปล่า <laughs> ขวดเปล่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเราไปทำมาแช่กันนะแช่แป๊บเดียวนะ แช่เยอะไม่ได้ เพราะว่ามันเข้มข้นแล้วกิ่งเรานิดเดียวเอง นี่มันเหลือ แช่ไหน จุ่มเข้าไปข้างในเลยมันตกลงไปเลย นะคะแล้วเราก็จะเสียบเลย ทำดินให้แน่นนะคะ ดูตาม YouTube นี่แหละค่ะ ได้แล้วค่ะอันนี้ที่เหลือเราก็ไปผสมน้ำลด ลดผักเรา ผสมน้ำเยอะๆเลยนะคะเพราะมันเข้มข้นมาก นี่ได้แล้ว
Mama,
อืม
Papa wird essen.
เนี่ย
Papa wird essen. Papa hier.
แล้วใครบุยเฉียนลูกไม่มีแล้วป้าป่ากิ๊กเอเสร็จแล้วเลยแล้ว
Nee, das Kiwi.
กีวีไม่มีไปให้อากาศมันเข้านะ ติดให้แน่นๆเลยไม่ให้อากาศเข้า
Ja.
เราถึงจะเรียกว่าควบแน่น ทุกคนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเขียนวันที่วันที่วันนี้วันที่หนึ่งเดือนสิบสองเนาะเขียนวันที่ไว้ด้วย นี่ค่ะ เราก็จะเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ เก็บไว้ในที่ร่ม ถ้าใช้ น้ำยาเร่งเร่งรากนะคะ ประมาณสามสิบวันค่ะนะคะยี่สิบห้าถึงสามสิบวันโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บไว้นะคะ มาทุกคนมาทุกคนมาทำกันนี่ เราเอาแผ่นที่เราทำแล้วเราอบนะคะเราอบ แผ่นพายอะค่ะแผ่นพายสำเร็จนะคะเราอบประมาณเจ็ดนาทีนะคะ เป็น แล้วก็อันนี้เราก็ทอดเรียบร้อยแล้วหอมแดงเจียวนะคะอันนี้เราก็เจียวเรียบร้อยแล้วหอมแดงเจียวนะคะ แล้วนี่ฟักทองค่ะ เรามีฟักทองเยอะไงคะช่วงฮาโลวีนเราซื้อไว้เยอะมากฟักทอง ยังเหลืออีกอยู่ <laughs> นี่ค่ะ ลูกก็กินไป นึ่งค่ะเอาไปนึ่งแล้วก็มาบี้บี้อย่างนี้นะคะลูกก็กินไปซีกหนึ่งชิ้นหนึ่ง เออเขาให้ใส่ไข่เป็ดใช่ไหมคะเราไม่มีไข่เป็ดเราใช้ไข่ไก่ค่ะ <laughs> เราใช้ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่อันนี้ก็ สามร้อยกรัมนะคะไข่ไก่ห้าฟองไข่ไก่ห้าฟองนะคะ แล้วก็กะทิ กะทิค่ะสี่ร้อยนะคะ สี่ร้อยกรัมกะทิสี่ร้อยกรัมแล้วก็น้ำตาล เราไม่ไม่มีน้ำตาล เราไม่มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลโตนดนะคะเราก็จะใช้น้ำตาลทรายปกตินี่แหละ น้ำตาลทรายปกตินี่แหละนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมแต่ว่าเราไม่ใส่เยอะหรอกเราไม่ใส่ถึงขนาดนั้น นะคะ เขาใส่เผื่อกันแล้วเราก็ใช้ฟักทองแล้วก็ กลิ่นวานิลา วานิลาครีมนะคะวานิลาครีมโอเคแล้วก็มันดีด้วยนะ มันมากเลยนะฟักทองพันธุ์เนี้ย เหมือนของไทยเลยค่ะพันธุ์ซอมบ้าค่ะนี่ค่ะอร่อยซื้อตลอด ซื้อแบบแบ่งให้พี่สาวกับแม่ด้วย คนละลูกแล้วก็ <laughs> อยู่อยู่นี่อีกสี่ห้าลูก อร่อย อร่อยค่ะแต่ว่าวันนี้ลูกแบบอยู่ดีๆก็บอกว่าอยากกินหวานมากเลยหวานมันเดียวอยู่ดีแบบอยากกินฟักทองค่ะทุกทีนี่กินยากอะไรก็ไม่กินเลยนะคะ กินไปชิ้นหนึ่งก็คือแม่ก็แอบดีใจอยู่โอ้ลูกกินฟักทองมีประโยชน์ไง อันที่เรา นี่ค่ะ แอบดีใจขนาดไม่ได้ใส่เลยนะแค่หนึ่ง อืม อร่อย อร่อยค่ะพันซอมบ้านะคะไปหาซื้อกันได้เลยนะคะใครที่อยู่เมืองนอกนะคะพันซอมบ้าคือ the best คิดว่า <laughs> คิดว่านะคะบอกว่าไข่ห้าฟอง แบบตามมีเลยนะคะ แบบอยู่เมืองนอกเนาะมีอะไรดัดแปลงได้เราก็ดัดแปลงเลยคิดว่าจะทำหลายหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ ก็คือ <laughs> มันต้องมีเวลาแล้วก็มันก็ต้องมี อะไรนะ มีใจที่จะทำด้วยเนาะ นะคะแล้วก็ ใส่เกลือ ใส่เกลือเพราะว่ามันมีกะทิไงใส่เกลือเพื่อความ อูมามิ เยอะไหมไม่เยอะหรอกตัวนี้เค็มเกลือที่นี่เค็มมากค่ะ น้ำตาล กะเอาดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่เน้นหวานเราจะเน้นแบบมันๆหกค่ะ พอ พอแล้วก็กะทินะคะ เห็นไหมไม่ เป็นครีมเลย กะทิสี่ร้อยกรัมอันนี้ก็กระป๋องนี้ก็สี่ร้อยพอดีค่ะ กระป๋องนี้ก็สี่ร้อยพอดี อืม เยอะเกินนะคิดว่านี่ แผ่นเราจะไม่พอนะนี่ นี่ฟักทองเราก็เยอะ เขาใส่เป็นอ่า เป็นฟอยล์ค่ะเป็นถาดฟอยล์เราก็มีนะแต่ว่าเราอยากทำเป็นแผ่นนี่ไงเราอยากทำใส่อันเนี้ย เพราะเรามีแล้วเราไม่เคยได้ใช้เลย เราก็เลยอยากลองทำใส่อันนี้ดูนะคะ แพงอยู่นะคะ ใส่ฟักทองลงไปเลย ฟักทองฟักทองกินเปล่าๆก็อร่อยมาก น่าอร่อยอยู่นะ ขยำให้มันเข้ากันนะคะโอ้น่ากินอยู่นะดูสิ ดูสิดูสิ ใส่อันนี้ด้วยนะลูก <laughs> ใส่อันนี้ด้วยนะลูกอ๋อ ใส่อ่ะ น้ำ น้ำอะไรน้ำมันหอมเจียวไปด้วยนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ ติดปากละคุยกับลูกบ่อย คุยกับลูกติดปาก โอเคแล้วเราแล้วเราก็จะมากรองอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะมากรองอย่างนี้ ให้มันเนียน ดูค่ะ สวยมาก เนียนดีมากเนื้อเนียนมากเลยค่ะ ขยำขยำไปนะคะจนกว่าจะหมดค่ะ เนื้อเนียนสวยดีมากเลย โอเคเดี๋ยวเราเทใส่เลยนะเทเลยนะ เราตั้งเราเปิดเตาไว้แล้วนะคะร้อยแปดสิบไฟบนล่างนะคะ หอมมากเลยหอมฟักทองมากเลยค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตากันเลยนะคะกากมันกากมันที่เหลือค่ะเดี๋ยวเราเอามาใส่นี้เลยเนาะ มันจะอันมันจะล้นไหม เสียดายอ่ะ อร่อยนะนี่กากมันนะ นี่ ใส่เลย มันจะล้นให้เราไหมนี่ทุกคนไฟบนล่างนะคะ ร้อยเจ็ดสิบค่ะ เปลี่ยนเป็นร้อยเจ็ดสิบแล้วนะคะ โอเค ยี่สิบนาทีค่ะ หรือจนกว่าจะสุก ต่อกันค่ะ ปล่อยให้เย็นแล้วนะ ปล่อยให้เย็นนี่ก็สี่โมงยี่สิบพอดีค่ะ ดูสีเหลืองดีมากเลย เหลืองอลามเหมือนทาร์ตไข่เลยเนาะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ เว้ยนี่ยังร้อนๆอยู่เลยอะ อันนี้มันไม่มีแป้งข้างในค่ะ มันไม่มีแป้งพายข้างใน มันมีแค่ใส่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมอันนี้กันไหม มืดแล้วค่ะ สี่โมงกว่าคือมืดแล้วอะ เมื่อตอนเช้าแบบแดดเต็มเลยนะ แดดจ้ามาก ยังร้อนอยู่เลยค่ะ ทำยังไงดี หอมค่ะ หอมเจียว กริบๆค่ะ มาชิมกันเลย โรย โรยหอมเจียวแล้วใส่อีก นี่ค่ะ หอมอ่ะ มันยังอุ่นๆอยู่ค่ะ ยังอุ่นๆอยู่เลย ขนมหม้อแกงฟักทอง เคยมีไหมหม้อแกงฟักทอง เคยแต่มีหม้อแกงเผือกเนาะ เออ อันนี้มีแผ่นพายข้างในด้วย อันนี้น่าจะกรอบอร่อย อันนี้มีแต่แค่มันมากเลยค่ะ ไม่หวานมากนะคะ แบบหวานมันแบบหวานมันฟักทองค่ะ อืม อร่อย อร่อยเลย พอดีเลย ดีนะที่เราใส่เกลือไปด้วย นะคะ ตอนค่ำๆค่ะ ประมาณหกโมงมั้งหกโมงทุ่มหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องมาเปิด อ่า ปฏิทินคริสต์มาสนะคะ วันที่หนึ่งค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งวันแรกวันแรกนะคะ เดี๋ยวว่าน้องจะได้อะไร โอเค ไม่ได้บายบายกันเลย เจอน้องหรือยังวันเนี้ย เจอน้อง <laughs> ยังไม่เจอเนาะ โอเค เดี๋ยวช่วง เดี๋ยวช่วงค่ำน้องกลับมาก่อนนะคะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อันนี้ค่ะ อะไรนะ ขนมหม้อแกงฟักทอง สูตรคนไกลบ้าน <laughs> สูตรคนไกลบ้านงวดหน้าเนาะ เดี๋ยวเราทำแบบ ขนมงาทอดไส้อ่ะฟักทองกันเนาะ โอเคนะคะ โอเค เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย นี่เหรอที่หนูไปทำ ไปทำช่วยกันกับป๊าป๊า
Ja, nee.
วันนี้หมาม่าก็ทั้งวันเลยไม่ได้อันนี้เลย เสร็จจากนี่ไปโน่นไปนั่น
Ne, am Essen.
เออ เดี๋ยววันนี้ยัง
Wo ist Sterne da?
อันนี้ตั้งโชว์สวยๆก่อน โอ้ทำไมทำสวยจัง
Ja.
ทำสวยจังเล
Jetzt aufmachen.
ย เฮ้ย ทำสวยจังเลย ลูก
Wieder jetzt auf.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายให้ทุกคนดูก่อน
Hier
โอเค มา นี่วันนี้วันแรกนะ วันแรกค่ะ Advent Calendar
Ist
Advent
ist es kein,
Advent Kalender
ist es keine Stern?
ย่านะยา Schokolade อ่ะอีกไวส์นี่มามาไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าอันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบาๆ นัว Nummer eins heute erst erst erster Tag
Was du mal hier?
wo นาย Nummer เดี๋ยวมามามาหาอยู่ได้มามาเห็นแล้ว Nummer eins นี่ Nummer eins
Ja.
เดี๋ยวแค่ Nummer eins ไป นะแล้วก็ öffnen เดี๋ยว <laughs> ได้ไหมมันจะ kaputt เดี๋ยวนะมันต้องเปิดยังไง โอ้นี่ไงที่ตรงเขาก็ให้เปิดจับลูกอืมดึงออกมีอะไร Nummer eins โอ้ Weihnachtsmann ไหนเชลโชว์สิ zeigen สิ zeigen ก่อนอย่าเพิ่งแกะ <laughs> วันนี้กินอะไร กิน Wurst หรือกิน Fleisch
Fleisch und mit Brot. Und,
Und mit Brot.
Und mit Gurke.
ก็คือ
Jetzt ist es.
เหรอกินเยอะไหมลูก
Nein.
ไม่เหรออ๋อกินซูซี่ไข่
Der der aufmacht.
ไปกินอะไรมาฟันทำไมสีดำๆนี่ไหมไปกินยังยังติดเขียว
Nein.
<laughs> กินเนื้อ